สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หุ้นเมกา ง่ายจังครับ วันนี้ผมจะพาคุณมาเจาะลึกหุ้นที่เป็นประเด็นร้อน และได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือหุ้น Robinhood หรือ HOOD ครับ เราจะมาดูกันว่าแพลตฟอร์มการลงทุนยอดนิยมแห่งยุคใหม่นี้ มีอะไรน่าสนใจ และมีความท้าทายอะไรบ้างที่คุณควรรู้ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนของคุณครับ Robinhood หรือ HOOD คืออะไร เรามาเริ่มต้นกันที่การทำความรู้จักกับหุ้น HOOD กันก่อนครับ Robinhood เป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการเงิน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Fintech ที่ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายหลักทรัพย์ออนไลน์ครับ บริษัทนี้ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย โดยเฉพาะในหมู่นักลงทุนรุ่นใหม่ อย่างกลุ่มคน Gen Z และ Millennials ครับ จุดเด่นหลักๆ ที่ทำให้ Robinhood เข้าถึงใจคนรุ่นใหม่ได้แก่ ใช้งานง่าย พวกเขามีแอปพลิเคชันที่ใช้งานง่ายมากๆ และมีอินเทอร์เฟซที่ทันสมัย ดึงดูดสายตาครับ ค่าธรรมเนียมต่ำหรือไม่มีเลย Robinhood เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มแรก ๆ ที่เสนอการซื้อขายแบบไม่มีค่าคอมมิชชั่น หรือ Commission Free สำหรับหุ้น กองทุน อี ที เอฟ และตัวเลือกการซื้อขายหรือ Options ครับ และยังสามารถซื้อหุ้นเศษส่วนได้ ทำให้ผู้เริ่มต้นลงทุน สามารถลงเงินจำนวนน้อย ๆ ได้ครับ ปัจจุบัน Robinhood ไม่ได้เป็นเพียงแพลตฟอร์มสำหรับมือใหม่เท่านั้นแล้ว แต่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ และกลายเป็นคู่แข่งที่สำคัญของบริษัทโบรกเกอร์ยักษ์ใหญ่ในตลาดด้วยครับ
แล้วทำไม Robinhood ถึงน่าสนใจในมุมมองของนักลงทุนล่ะครับ เรามาดูข้อดีและโอกาสของบริษัทนี้กันครับ ข้อแรก ฐานลูกค้าแข็งแกร่งในกลุ่มคนรุ่นใหม่ Robinhood มีฐานลูกค้าขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบห้า ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มสร้างความมั่งคั่งครับ แพลตฟอร์มนี้ทำให้การลงทุนเป็นเรื่องง่ายและเข้าถึงได้สำหรับคนกลุ่มนี้ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในระยะยาวครับ ข้อที่ สอง รายได้ที่หลากหลายขึ้น เดิมทีรายได้ของ Robinhood พึ่งพาการซื้อขายอย่างมาก ซึ่งทำให้รายได้มีความผันผวนสูง แต่ตอนนี้บริษัทได้ขยายบริการเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น บัญชีเพื่อการเกษียณ โดยมีข้อเสนอจูงใจที่น่าสนใจ อย่างการจับคู่เงินสมทบถึง สามเปอร์เซ็นต์ การจัดการเงินสดที่ให้ดอกเบี้ยน่าสนใจสำหรับเงินสดที่ยังไม่ได้ลงทุน โดยเฉพาะสมาชิก Robinhood Gold ที่สามารถรับดอกเบี้ยได้สูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์และตัว Robinhood Gold ซึ่งเป็นโปรแกรมสมาชิกที่ให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติม และกลุ่มนี้มักจะมีสินทรัพย์ และใช้แพลตฟอร์มบ่อยกว่าครับ นอกจากนี้ Robinhood ยังมีข้อดีและโอกาสอื่น ๆ ที่น่าจับตาครับ ข้อที่ สาม การเติบโตที่น่าประทับใจ จำนวนลูกค้าที่มีเงินลงทุน หรือ funded customers และสินทรัพย์บนแพลตฟอร์มของ Robinhood ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปีที่ผ่านมาครับ การเติบโตนี้เองที่ช่วยหนุนรายได้และกำไรของบริษัทอย่างต่อเนื่อง ข้อสุดท้าย นวัตกรรมใหม่ๆ Robinhood ไม่หยุดนิ่งครับ พวกเขากำลังขยายขีดความสามารถและผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง เพิ่งเปิดตัว Micro Crypto Futures หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าขนาดเล็กสำหรับ Bitcoin Solana และ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ต้องการหลักประกันน้อยกว่า ทำให้เทรดเดอร์มีความยืดหยุ่นในการทำกำไรจากทิศทางราคาในอนาคตของคริปโต กำลังพัฒนาตลาดการทำนายการ หรือ Prediction Markets ซึ่ง ซี อี โอ ของ Robinhood เองยังมองว่าเป็นอนาคตของการซื้อขายและแหล่งข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และพวกเขาก็เดินหน้าขยายสู่ตลาดต่างประเทศ เริ่มต้นในสหราชอาณาจักร และสหภาพยุโรป และมีแผนจะขยายไปยังภูมิภาค Asia Pacific ในอนาคต รวมถึงการสำรวจหุ้น Tokenize ซึ่ง Robinhood กำลังเตรียมบริการที่คล้ายกันในยุโรป เพื่อนำหุ้นจริงมาอยู่ในรูปแบบดิจิทัลบนบล็อกเชน ซึ่งอาจนำไปสู่การซื้อขายที่รวดเร็วและตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ครับ
แน่นอนครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเสมอ เรามาดูข้อควรระวังที่นักลงทุนควรรู้เกี่ยวกับหุ้น Robinhood กันบ้างครับ ข้อแรก มูลค่าหุ้นที่สูง ราคาหุ้นของ Robinhood ได้พุ่งขึ้นกว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมา ทำให้การประเมินมูลค่าหุ้นอยู่ในระดับที่สูงมากครับ โดยมีการซื้อขายที่ สี่สิบหกถึงหกสิบสอง เท่าของประมาณการกำไรปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับนักลงทุนที่เน้นความอนุรักษ์นิยมครับ ข้อที่ สอง ธุรกิจยังคงมีความผันผวน แม้ Robinhood จะพยายามกระจายรายได้ แต่ธุรกิจหลักของพวกเขายังคงขึ้นอยู่กับรายได้จากการทำธุรกรรมเป็นหลักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีและออปชัน กิจกรรมเหล่านี้มักจะลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่ตลาดตกต่ำ หรือเมื่อความอยากเสี่ยงของนักลงทุนลดลง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของบริษัทได้ครับ ข้อที่ สาม การแข่งขันที่รุนแรง Robinhood เผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากโบรกเกอร์ทั้งรายเก่าและรายใหม่ครับ เช่น Charles Schwab E-Trade Interactive Broker และแพลตฟอร์มคริปโตอย่าง Coinbase หรือ eToro ครับ แม้ Robinhood ได้มีลูกค้าจำนวนมาก แต่ลูกค้าของโบรกเกอร์รายใหญ่อย่าง Charles Schwab มีสินทรัพย์บนแพลตฟอร์มเฉลี่ยสูงกว่า Robinhood มากครับ อย่างเช่น Charles Schwab มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการถึง สิบจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Robinhood มีเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือเฉลี่ยประมาณ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อลูกค้าเท่านั้นครับ ข้อที่ สี่ คำวิจารณ์เรื่อง Gamification นักวิจารณ์บางรายโต้แย้งว่าแพลตฟอร์มของ Robinhood ทำให้การซื้อขายดูเหมือนเกม ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ประมาทของนักลงทุนที่ไม่มีประสบการณ์ได้ครับ ข้อที่ ห้า ความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ การริเริ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างหุ้นโทเค็นหรือตลาดการทำนายอาจเผชิญกับความท้าทายด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา ที่หน่วยงานกำกับดูแลยังคงระมัดระวังจากประวัติความล้มเหลวของโครงการที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชนในอดีต ข้อสุดท้าย ความเสี่ยงด้านพฤติกรรมนักลงทุน แม้จะไม่ใช่ความเสี่ยงของบริษัทโดยตรง แต่เรื่องราวจากแหล่งข้อมูลแสดงให้เห็นว่า นักลงทุนมือใหม่อาจได้กำไรจำนวนมากจากการเทรดที่เสี่ยงสูง เช่น ออปชัน ศูนย์ DTE หรือ Zero Days to Expiration บน Robinhood แต่ผู้ที่มีประสบการณ์หลายคนเตือนว่า การชนะแบบนี้มักจะไม่ยั่งยืน และอาจทำให้ยากที่จะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ นี่จึงเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรตระหนักถึงเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อขายที่อาจเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มครับ
เรามาดูสิ่งที่นักลงทุนควรรู้อื่น ๆ และข้อสรุปกันครับ หุ้น Robinhood เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ไม่รังเกียจความผันผวน และมองหาหุ้นเติบโตที่มีศักยภาพในระยะยาว Robinhood อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ จังหวะการลงทุน เนื่องจากราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างมาก และมีมูลค่าสูง ผู้เชี่ยวชาญบางรายแนะนำว่า อาจจะดีกว่า หากรอดูการปรับฐานของราคา หรือ pullback ก่อน ที่จะพิจารณาเข้าลงทุนครับ กลยุทธ์การลงทุน แม้ว่า Robinhood จะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้การลงทุนง่ายขึ้น แต่การลงทุนในหุ้นรายตัวอย่าง HOOD ยังคงมีความเสี่ยงครับ นักลงทุนควรเข้าใจถึงรูปแบบธุรกิจ และความผันผวนของรายได้ที่ยังคงมีอยู่ สรุปคือ Robinhood เป็นบริษัทที่มีตำแหน่งที่แข็งแกร่งในตลาด และกำลังขยายบริการเพื่อสร้างความมั่นคงของรายได้ แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเรื่องมูลค่าหุ้นที่สูง และความผันผวนของธุรกิจ คุณควรพิจารณาความเสี่ยงเหล่านี้ให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนครับ
หุ้นที่พูดถึงในวันนี้ไม่ใช่คำแนะนำให้ซื้อตามทันที แต่คือแนวทางในการศึกษาหุ้นที่มีศักยภาพ คุณสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นจุดเริ่มต้น และสามารถนำไปศึกษาต่อยอดด้วยตัวเองได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกา ง่ายจัง หากคุณชอบคลิปแนวสรุปง่าย เข้าใจไว ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ